โอเค มาแล้ว วันนี้ก็จะพามาเปิด หาหัวใจซุสกันนะคะผม อย่างแรกเนาะเราต้องมาที่เกาะฟอร์ซเคนก่อนนะ แล้วก็ต้องไอ้ถือทำไมเบ็ดอ่ะ อันนี้ เนี่ยเราต้องมาตามหาคันโยกตรงนี้แล้วก็กด มันจะมีทั้งหมดกี่อันวะ5อัน ใช่ ก็อันที่หนึ่งเนาะอยู่ตรงพ่อค้าตรงนี้หนึ่งอัน อันที่สองจะอยู่ตรงร้านค้ากล่องสุ่ม skin จะอยู่ตรงนี้ อันนี้อันที่สองแล้วก็โยกไปเลย อันนี้เราโยกไปแล้วนะ แล้วก็ไปอันที่สามขึ้นไปตรงบ่อปลาทองตรงนี้ อยู่ไหนวะอันนี้ตรงนั้นหลังน้ำตกนี่ อันนี้อันที่สามแล้วก็กดไปเลย แล้วเราก็ขึ้นไปข้างบน ไต่บันไดขึ้นไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ถึง ขึ้นมาอันนี้ แล้วก็ขึ้นอันนี้แล้วก็ขึ้นมาตรงนี้มันจะอยู่ตรงสะพานตรงนี้เห็นไหม กดยกไปเลยแล้วก็เดินมาตรงนี้ อ่ะนี่เรามาตรงนี้ ตกลงน้ำไปเลย มันจะอยู่ตรงในถ้ำ ตรงนี้ แล้วก็มาโยกครบมันจะขึ้น มันก็บอกว่านะว่ามีขุมทรัพย์ซ่อนอยู่ในหัวกะโหลกแล้วก็ไปเอามันเลย เสร็จแล้วก็ไปเดี๋ยวนะให้มันทุแรงนิดนึงไปเดี๋ยวนะ ไปตรงมันจะอยู่ตรงนู้นน่ะตรงบนหัวกะโหลกตรงนั้นตรงที่อะไรนะเขาเรียกว่าที่รีแผนที่แล้วกันนะ มันจะเปิดประตูถ้ำแล้วเราก็ไปเอา TNT เดี๋ยวพาไปดูจุดกันแล้วกันนะ ไปทางนี้ขึ้นไป แล้วก็ นั่นน่ะมันจะมีกัปตันยืนอยู่ใช่ป่ะแต่ว่าเราไม่ไปหากัปตันนะ มันจะมีแต่ถ้ำตรงเนี้ยเปิดเห็นไหม เนี่ยแล้วเราก็มาเอา TNT ตรงนี้เนี่ยแล้วก็เก็บเลย แล้วเราก็จะได้ TNT มา เสร็จเนาะเราก็ ลงมาเอาเรือแล้วก็ออกไปตรง Atlantis Storm อ่ะตามมา ตามมานะคนตามมานะ ตามมายังตามมานะใช่ไหมโอเค